สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพักพูลวิลล่าย่านลาดกระบังค่ะ เป็นที่พัก pet friendly นะคะ ทุกคนเราสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาพักที่นี่ได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยพาสองแสบมาพักที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นพูลวิลล่าที่แบบว่าอยู่ติดวิวธรรมชาติเลยนะทุกคนอยู่ติดกับทะเลสาบ100 กว่าไร่เลยค่ะ วิวดีมาก มีสระว่ายน้ำตรงกลางด้วยค่ะเห็นไหมคะตอนนี้น้องชัปเปอร์ก็พยายามเอาขาหย่อนลงไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าเขาอยากลงไปแต่วันเนี้ยอากาศมันค่อนข้างเย็นไงเลยเย็บๆไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามีกี่ห้องนะคะ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยหน้าตาลักษณะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องเค้กใช่ไหมลูกใช่ไหม <laughs> เข้าไปดูกันน้องแชปเปอร์ก็ลงสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สระก็จะอยู่กลางลานที่พักเลยค่ะ ทุกคนจะไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้นะ เฮฮาปาจิงโจแล้วตรงนี้ก็เป็นที่แบบว่าสันทนาการนะ เราสามารถแบบมานั่งกันตรงนี้ได้นะคะ นั่งทานข้าวนั่งอะไรเนาะ นี่อันนี้คือบริเวณใกล้ๆกับห้องพักนะคะ มาดูกันที่ห้องพักห้องแรกนะคะ ห้องเนี้ยนอนกันได้ประมาณ4คนนะคะ ทุกคนก็เป็นสไตล์แบบว่าวินเทจวินเทจนิดนึงนะ สวยอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนมีเตียงนะ แล้วก็มีโคมไฟสวยๆนะคะ แบบนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแบบว่าถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะ ห้องนี้ก็คือนอนกับพื้นนะคะ จะมีเตียงแค่อันนู้นอันเดียวนะคะ เตียงเล็กๆเนาะน่าอยู่มาก อันนี้คืออีกหนึ่งห้องนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ทุกคนนอนได้4คนเหมือนกันค่ะ ให้ feel แบบว่า camping นิดนึงนะน่ารักจัง เป็นห้องน้ำที่ถูกแยกออกมาจากนอกห้องนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านโซนชั้นบนก็คือห้องน้ำจะแยกออกมานะคะ เราสามารถมาเดินห้องน้ำนี้ได้นะ บริเวณตรงนู้นมีอ่างจากุชิให้เราไปนอนแช่ด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ที่แอมมาเนี่ยฝนลงนะคะ ฝนเริ่มโปรยปลายแล้ว นี่เป็นบริเวณห้องนะ เป็นชานห้องเราเดินได้รอบเลยนะคะ น้องชัปเปอร์ก็คือ no สน no care เล่นแล้ว แล้วสายตาน้องควีนก็คืออยู่ที่สระว่ายน้ำอย่างเดียว <laughs> ส่วนเบบเบบก็งงอยู่ว่าเขาคือใคร <laughs> เขาทำอะไรอยู่นะลอยตุ้มป่องตุ้มป่องอยู่ในสระใช่ไหมชัปเปอร์ ใช่ไหมครับ ดูวิน่ะ อันนี้คือท่าอะไรอ่ะท่าหมาว่ายน้ำเหรอ ใช่ไหม แล้วก็เหลือแต่หัวนะตอนเนี้ย <laughs> เหลือแต่หัวแล้วตอนนี้ นี่บรรยากาศ area รอบๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้องเค้กเดินตามแม่มาอีกแล้วฝนตก น้องเค้ก เดินตามแม่มาไหมลูกฝนตก ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงนู้นมานี่มาลูกมา ตรงนี้นะคะ เราสามารถเดินถ่ายรูปได้นะทุกคน แล้วก็มีสนามหญ้าตรงนู้นนะคะ ให้เราแบบไปวิ่งเล่นได้นะคะ ที่นี่รับ pet friendly นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกเลยพาน้องหมาน้องแมวมาได้ นี่เราสามารถมานอนแช่อ่างตรงนี้ได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเปิดน้ำอยู่นะ คือวิวทะเลสาบตรงนู้นเลยค่ะ เห็นไปสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน สนามหญ้าก็คือกว้างมาก จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีเต็นท์นะ เอาเต็นท์มากางลานสนามหญ้านะ คือแบบเลิศเลยอะก็จะมีบ้านหลังนี้อีกหลังนึงนะคะ ที่เป็นบ้านน็อกดาวน์แยกออกมานะคะ ทุกคน ดูมุมนี้ก็สวยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านน็อกดาวน์หลังข้างล่างกันค่ะทุกคน น็อกดาวน์หลังข้างล่างจะให้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะ หลังนี้ก็คือเขาจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มันจะมีเฉพาะเตียง2ชั้นนะคะ ทุกคน ไม่ได้มีเตียงไซส์ขนาด6ฟุตนะ มาก็คือห้องนี้มีห้องน้ำในตัว ความโชคดีคือไม่ต้องเดินออกมาเข้าข้างนอกเหมือนห้องข้างบนนะคะ เปิดเข้าไปแบบแอร์เย็นมาก แอร์ฉ่ำสุดๆ นี่เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นเตียง2ชั้นนะคะ นอนได้4คนเหมือนกันนะ ก็จะเหมาะสำหรับแก๊งๆเพื่อนมานอนนะคะ ถ้าเป็น family ก็คือจะต้องนอนแยกกันนิดนึงเนาะ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ด้วย และนี่คือประตูห้องน้ำค่ะทุกคน เปิดเข้าไปแบบห้องน้ำสะอาดมาก ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ คือแบบว่ากำลังดีเลยค่ะ เช้านี้นะคะ ตอนนี้ 10 โมงเช้าน้องชัปเปอร์ลงไปเล่นน้ำอีกแล้ว เย็นไหมลูก
เย็น
เย็นมาก แต่ก็ไม่กลัวเหรอ
ใช่
ไม่เคยกลัวใดๆทั้งสิ้น
ลงไปได้อยู่
แล้วก็ไม่หนาวด้วย อึดถึกและอดทนโว้ย <laughs> อึดถึกมาก เด็กคนนี้เล่นตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้เลยอ่ะ เล่นมาเป็นเวลา
แม่
24 ชั่วโมงแล้ว
ไม่ใช่
ไม่หลับไม่นอนเลย เมื่อคืนก็ไม่นอนเล่นน้ำอย่างเดียว
ไม่ใช่เล่นโทรศัพท์อย่างเดียว อ่ะแม่ดูนะ
ครับ
สาม
โอ้โอ้โอ้ ที่นี่เขามีกิจกรรมตกปลาด้วยนะคะทุกคน อีกพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องชัปเปอร์ไปอาบน้ำนะ แล้วก็ไปแอบแอบตกปลาแป๊บหนึ่ง
จะตกปลาได้จริงอ่ะ
หา
จะตกปลา
อยากตกปลา
แต่ถ้าเราตกปลาได้แล้วเราจะได้จริงไหม
ก็ได้จริงสิได้เอามากิน บ่นเก่งมากเด็กคนนี้
เธอหรือเปล่าบุญเก่ง
บ่นเก่งสุดๆ
ไม่ฉันไม่ได้บ่นเก่ง คนนั้นต่างหากบ่นเก่ง
ใคร <laughs>